กรรมการบริษัท คือใคร กรรมการบริษัท เปรียบเสมือนตัวแทนของผู้ถือหุ้น ที่ผู้ถือหุ้นโหวตเข้ามาเพื่อควบคุมบริษัท เพื่อสร้างและรักษาผลประโยชน์แก่ผู้ถือหุ้นให้ได้มากที่สุด หมายความว่าผู้ถือหุ้นที่สามารถกุมอำนาจโหวตในมือได้ เช่น เกิน 50% ขึ้นไป ก็จะมีสิทธิ์แต่งตั้งกรรมการบริษัทที่เป็นคนของตัวเองเข้าไปควบคุมบริษัท เพื่อทำในสิ่งที่ต้องการได้ นั่นทำให้การถือหุ้น 51% จึงสำคัญกว่าการถือหุ้น 49% อย่างมาก โดยบทบาทของกรรมการบริษัทคือ การกำหนดทิศทางกลยุทธ์ โครงสร้างองค์กร และติดตามการดำเนินงานของฝ่ายจัดการ รวมถึงรายงานผลการดำเนินงานรายไตรมาสหรือรายปี จากผู้บริหารระดับสูง ซึ่งจะมีกรรมการบริษัทอีกประเภทหนึ่งก็คือ กรรมการอิสระ โดยจะเป็นกรรมการที่ถือหุ้นในบริษัทน้อยกว่า 1% และเป็นอิสระจากผู้ถือหุ้นที่มีอำนาจควบคุม เพื่อการถ่วงดุลอำนาจภายในคณะกรรมการบริษัท ตามเกณฑ์ของกลต.ประเทศไทย กำหนดให้บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ต้องมีกรรมการอิสระอย่างน้อย 1 ใน 3 และไม่น้อยกว่า 3 คน มีหลายครั้งที่ผู้ถือหุ้นบริษัทจะแต่งตั้งตัวเองเข้าไปเป็นกรรมการบริษัทเพื่อกำหนดทิศทางบริษัทโดยตรง หรือแม้กระทั่งการที่ผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทจะเป็นทั้งกรรมการบริษัท และเป็นผู้บริหารไปด้วย เพื่อกำหนดทิศทางของบริษัทด้วยตนเอง ซึ่งจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่ยังมีอายุไม่มาก และยังมีแรงบริหารธุรกิจด้วยตนเองอยู่ แต่มีบางกรณีที่ผู้ถือหุ้นบริษัทจะไม่ได้เข้ามาเป็นกรรมการบริษัทเอง เพราะผู้ถือหุ้นนั้นมีอายุมาก หรือถือหุ้นหลายบริษัทจนเรียกว่ายุ่งเกินกว่าจะเข้ามาเป็นกรรมการบริษัทเอง และสำหรับบางบริษัทแล้ว ผู้ถือหุ้นหรือกรรมการบริษัทอาจจะไม่เคยพบหรือพูดคุยกับพนักงานในบริษัทนั้นเลยก็ได้ เพราะผู้ที่พูดคุยและทำงานใกล้ชิดกับพนักงานในองค์กร จะเป็นฝั่งผู้บริหารของบริษัทมากกว่า